วันนี้นะคะเราก็เป็นทีมงานจากหลังคา APVC ตรา BESSER นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาลูกค้าทุกคนนะคะ มาดูหน้างานของร้านคาร์แคร์นะคะ ในปัจจุบันนะคะ จะมีอาคนนะคะทำร้านคาร์แคร์นะคะจำนวนมากและในกลุ่มร้านคาร์แคร์ค่ะ ก็จะมีปัญหาเรื่องหลังคาเป็นสนิมนะคะ เนื่องด้วยร้านคาร์แคร์ค่ะ จะมีความชื้นแล้วก็ต้องมีการล้างรถตลอดเวลานะคะทำให้มีไอน้ำแล้วก็ตัวสารเคมีที่ใช้เวลาล้างรถนะคะไปกัดกร่อนหลังคากลุ่มโลหะนะคะ เป็นสนิม และหลังคา APVC ตรา BESSER ของเราค่ะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับลูกค้านะคะทั้งบ้านและก็โรงงานนะคะ หลังคา APVC ตรา BESSER ของเราอะค่ะ ตัวนี้วัสดุนะคะจะเป็น PVC ค่ะทำให้เวลาโดนไอน้ำไอเค็ม แล้วก็สารเคมีกัดกร่อนต่างๆค่ะทำให้ไม่เป็นสนิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าไม่มีส่วนผสมของโลหะค่ะ อีกทั้งนะคะหลังคา APVC ของเราค่ะ ยังมีฉนวนกันความร้อนในตัวนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเสียเงินไปติดฟอยล์หรือติดโฟมเพิ่มนะคะ เวลาฝนตกเสียงก็ไม่ดังค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาลูกค้านะคะ ไปดูสินค้าที่เราได้ติดตั้งไปแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเชิญทางนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นตัวหลังคาที่เราได้ติดตั้งไปแล้วนะคะ เป็นค่ะก็หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากทำหลังคาบ้านหลังคาโรงงานนะคะ ก็สามารถติดต่อทางเราได้ตามลิงก์ด้านล่างได้นะคะ วันนี้ทางเราขอขอบคุณมากค่ะสวัสดี